มิกาเตะโนโกคุอินะครับผมปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงของดราก้อนบอลซู มิกาเตะโนโกคุอินะครับผมปรากฏตัวในช่วงของดราก้อนบอลซูเปอร์บทศึกประชันพลังนะครับผมที่ได้เจอกับ 12 จักรวาลซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือจักรวาลที่ 11 ที่ทำให้โกคูได้เข้าถึงร่างนี้นั่นเองครับผมก็คือจิเรนนั่นเองที่ทำให้โกคูถึงร่างนี้ได้นะครับผม ซึ่งร่างนี้นะครับผมจะเป็นร่างที่ไม่ได้โฟกัสว่าคุณเป็นคน ไม่ได้ ซึ่งร่างนี้ผม ไม่ได้โฟกัสว่าคุณจะเป็นคนจากเผ่าอะไรหรือว่าเป็นคนยังไงนะครับผมเพียงแค่คุณฝึกมาพอสมควรและอยู่ในสถานการณ์ที่มันกดดันจริงๆก็สามารถเข้าถึงร่างนี้ได้แล้วนะครับผม พอเราพูด ซึ่งคุณสมบัติที่จะบอกให้ถึงการเป็นร่างนี้ได้นะครับผมมันมีอยู่แค่3อย่างนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะครับผมนั่นคือ 1. ฝึกกับเทวดาในจักรวาลนั้นๆนะครับผมซึ่งจักรวาลเนี่ยซึ่งในแต่ละจักรวาลนะครับผมจะมีเทวดาที่แตกต่างกัน ซึ่งเทวดาเนี่ยจะคอยดูแลเทพทำลายล้างใช่ไหมครับซึ่งคนธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะไปฝึกกับเหล่าเทวดานั้นได้เพื่อรับช่วงต่อจากเทพทำลายล้างนะครับผมซึ่งเทพทำลายล้างเนี่ยก็จะมีพลังมิกาเตะโนโกคุอิหรือว่าร่างนำใจกายนำจิตด้วยนะครับแต่ว่าจับพลังไม่ได้เยอะนะครับผม จะไม่ได้ดึงพลังประสิทธิภาพสูงสุดนะครับจะอาจจะเป็นแค่ 20% หรือว่าไม่ถึง 100% นะครับผมก็ 20% 30% เลยพวกนี้คือไม่ได้ใช้แบบเต็มที่นะครับผม ขั้นที่2ก็คือ และอย่างที่2นะครับก็คือจำเป็นจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่โดนกดดันนะครับผมไม่มีทางสู้ไม่สามารถเอาชนะศัตรูได้นะครับผมในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมจะทำให้ตัวของผู้ที่ฝึกมาพอสมควรกับเราเทวดาเนี่ยมีโอกาสสามารถแปลงร่างเข้าถึงญาณนี้ได้ด้วยเช่นกัน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับข้อที่3ด้วยนะครับผมนั่นก็คือดวงและบทของอนิเมะนั้นครับผม มาต่อนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ถ้าหากบทมันไม่ปูหรือว่าคุณไม่มีดวงในบทนั้นๆเนี่ยคุณก็จะไม่มีโอกาสเป็นร่างนั้นได้นะครับผมดูอย่างเบจิต้าได้นะครับผม <laughs> ไม่มีบทเลยไม่ได้ร่างนี้ด้วยนะฮะ โอเคเมื่อเราดูคุณสมบัติ โอเค นะครับผมหากเราทำครบตามคุณสมบัติ3ข้อนี้นะครับผมก็มีโอกาสสามารถเป็นมิกาเตะโนโกคุอิได้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงอีกนะครับว่าคุณสามารถเป็นร่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของร่างนี้กันนะครับผมว่ามีความสามารถอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ร่างมิกาเตะโนโกคุ ก็สำหรับร่างมิกาเตะโนโกคุอินะครับผมจะมี2 type ด้วยกันแต่ละ type จะมีความแตกต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์การใช้พลังของเขานะครับผมความสามารถเนี่ยจะเหมือนกันเลยแตกต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์ที่จะใช้พลังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม type แรกและ type 2กันนะครับ type แรกของมิกาเตะโนโกคุอิก็คือมิกาเตะโนโกคุอิขั้นไม่สมบูรณ์นะครับผมจะเป็น type ที่สามารถดึงประสิทธิภาพพลังเนี่ยได้เพียง 50% จากทั้งหมดนะครับผมซึ่งพลังนั้นเดี๋ยวค่อยมาพูดกันทีหลังนะครับผม ทั้งหมดนะครับผม และ หลายอย่างที่2นะครับผมก็คือมิกาเตะโนโกฮิขั้นสมบูรณ์แบบนะครับผมซึ่งใครที่ใช้ร่างนี้ได้นะครับผมจะมีการเปลี่ยนสีผมนะครับจากสีดำเป็นสีขาวนะครับผมเปลี่ยนสีผมจากผู้ใช้นะ ทำไม